ทำยังไงให้ได้หุ้นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ต้องบอกว่า EP นี้แล้วกันก็จะมาแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยก็แน่นอนว่าน่าจะมีงานประจำหรือไม่ก็อาจจะกำลังเรียนอยู่ แล้วก็สนใจในด้านการลงทุนนะผมก็อยากจะทำควบคู่กันไปทั้งสองอย่างแล้วก็อยากให้ผลลัพธ์มันออกมาดีทั้งสองอย่างถูกไหมครับงั้นวันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะครับว่าผมเนี่ยเลือกหุ้นยังไงหาหุ้นยังไงนะครับผมอันดับแรกเลยคือผมจะเลือกตัวของอุตสาหกรรมก่อนอุตสาหกรรมที่ผมเลือกเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่อยู่ใน megatrend โลกก็คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องยิ่งใหญ่ก็คือแบบมันจะต้องเติบโตมากกว่านี้แน่ๆในอนาคตที่แบบผมมั่นใจแบบเรียกได้ว่า 90% ว่ายังไงมันก็เติบโตแบบมาแน่ๆนะครับผมก็ อย่างเช่นที่ผมชอบนะหนึ่งเลยก็คือกลุ่มของเซมิคอนดักเตอร์นะครับผมหรือว่ากลุ่มของ AI ก็ได้คือ AI เนี่ยมันอาจจะกว้างไปหน่อยผมคิดว่าถ้าจะ scope ลงมาเนี่ยใช้คำว่าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยผมคิดว่ามันเห็นภาพชัดกว่าแล้วกันนะครับอันที่2เลยก็คือกลุ่มของ Cyber Security นะผมอันนี้ก็แบบมีเยอะมากๆเลยนะครับผมถามว่าทำไมผมถึงชอบ2เทรนด์นี้นะผมก็คือมันเป็น2เทรนด์ที่เรามั่นใจว่ามันมาแน่ๆคือมันอยู่เป็นช่วงที่แบบ early แหละแต่มันไม่ได้แบบ early stage มากๆนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีกลุ่มที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบ very early stage คือแบบมัน เหมือนแบบมันมาก่อนกาลเกินไปจนเราไม่มั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นจริงในอีกกี่ปีข้างหน้าผมอย่างเช่นผมคิดว่ากลุ่มของ พวกโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือว่ากลุ่มของควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยผมคิดว่า2กลุ่มนี้เนี่ยมัน early มากๆคือคำว่า early ของผมเลยคือ1คือเราไม่มั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นจริงเมื่อไหร่คือเราบอกเวลาไม่ได้ว่าอีก5ปีมันจะบูม10ปีมันจะบูมคือแบบผมรู้สึกว่า มันยังบอกไม่ได้นะครับผมสำหรับผมนะผมก็เลยแบบอาจจะยังไม่ค่อยชอบแต่ถ้าใครสนใจพวกที่แบบเป็น early มากๆเนี่ยผมคิดว่าก็คุ้มค่าแก่การทำการบ้านเพราะว่าถ้าเกิดทำถูกเนี่ยเราก็ได้กำไรแบบพอสมควรเลยนะครับผมอันหนึ่งก็เลยคือเลือกอุตสาหกรรมที่อยู่ใน megatrend โลกนะผมอันที่2ก็คือการเลือกผู้นำนะครับ ผมจะยกตัวอย่างหุ้นตัวนี้กันนะครับ TSMC นะผมเป็นหุ้นที่ผมชอบมากๆอีกตัวหนึ่งเนาะคือยกตัวอย่างหุ้นผู้นำเนี่ยเราก็ต้องหาเนาะว่าเอ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้หุ้นตัวนี้เนี่ยมันเป็นผู้นำ เหนือกว่าเพื่อนๆของมันนะครับผมอันที่หนึ่งเลยถ้าเกิดกลุ่มของ TSMC เนี่ยเขาก็จะมีการรายงานหรือว่าไปหาข้อมูลก็ได้นะครับว่า market share ของชิปทั่วโลกเนี่ยมาจากที่ไหนบ้างแล้วก็เห็นเลยว่าประมาณแบบ 60-70% เนี่ยชิปทั่วโลกเนี่ยมาจากโรงงานมาจากหุ้นเพียงตัวเดียวก็คือ TSMC แล้วก็มีแนวโน้มที่จะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างนี้แล้วก็มั่นใจแล้วว่าเขาเป็นผู้นำที่มีแนวโน้มที่จะเป็นผู้นำแบบทิ้งห่างต่อไปเรื่อยๆนะผมเพราะว่าเป็นผู้นำที่ยังไม่ได้หยุดเติบโตใช้คำนี้แล้วกันนะก็เลย หนึ่งเลยคือตัวนี้เป็นผู้นำแน่ๆนะครับผมตัวที่2แล้วกันนะถ้าเกิดบางทีบางอย่างเนี่ยมันอาจจะหาความเป็นผู้นำได้ยากอ่ะเช่นผมอยากจะยกตัวอย่างหุ้นตัวนี้ที่ผมชอบก็คือตัวของGoogle แล้วกันนะครับผมคือ Google เนี่ยเขาทำหลายอย่างแต่ว่าถ้าพูดถึง Search Engine เนี่ยเขาเป็นผู้นำอยู่แล้วแต่ในอนาคตเนี่ย Search Engine มันก็ไม่ใช่อุตสาหกรรมที่แบบจะไปรุ่งอะไรขนาดนั้นแล้วกันนะครับแต่เขาก็ทำตัวของ Cloud ทำตัวของ Waymo ที่ผมชอบแล้วกันทั้งสองตัวซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยถามว่าเป็นผู้นำยังเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังนะผมแต่ว่าผมคิดว่าเขาก็เป็นเบอร์2ทั้งคู่ประมาณแบบอาจจะเป็นแบบเป็นเบอร์ต้นๆแหละอาจจะไม่ใช่ผู้นำแต่ว่าด้วยความที่เหมือนเขา เป็นเบอร์ 2 ของหลายๆ sector ครับมันก็เลยทำให้กลายเป็นหุ้นที่น่าสนใจเพราะมันกับมันมีข้อดีหลายอย่างเข้าใจไหมครับคือมันเขาทำหลายกิจการอย่างเงี้ยถ้าเกิดกิจการไหนมันเกิดฟลุกดันขึ้นมาเป็นที่หนึ่งได้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้หุ้นเนี่ยพุ่งต่อไปได้อะแบบนี้ผมก็ชอบ แล้วอีกตัวนึงครับก็คือตัวของเสี่ยวมี่นะผมเป็นหุ้นจีนนะครับคือถามว่าทำไมผมชอบเสี่ยวมี่เนาะคือเสี่ยวมี่เนี่ยถ้าใครเคยแบบเบื้องต้นเนี่ยคนน่าจะเข้าใจว่าเสี่ยวมี่ก็ทำพวกเกี่ยวกับพวก IoT เนาะ Internet of Things พวกของเครื่องใช้ในบ้านเครื่องซักผ้า เครื่องทำความสะอาดโทรศัพท์แท็บเล็ตอะไรก็ว่าไปนะผมแต่ที่จริงเสี่ยวมี่เนี่ยเขาเพิ่งทำรถยนต์เป็นรถ EV นะผมชื่อว่า SUV7 อ่ะทำมาได้ประมาณสัก 2-3 ปีแล้วยอดขายถือว่าโตแรงใช้ได้นะผมก็เลยรู้สึกว่าเพื่อนๆลองคิดดูนะครับ Apple เนี่ยมีแค่โทรศัพท์ แท็บเล็ต Tesla BYD ก็มีแค่รถยนต์แต่ Xiaomi เป็นใครมีทั้งโทรศัพท์และก็มีทั้งรถ EV นะผมคือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันแบบมันไม่ต้องเป็นผู้นำก็ได้ครับมันแค่เป็นแบบ อันดับต้นๆของทั้ง2 sector โทรศัพท์กับรถยนต์เนี่ยโอ้โหผมคิดว่าหุ้นมันก็ขึ้นได้อีกมหาศาลมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็น sector ที่ใหญ่มากๆ sector หนึ่งของโลกเลยนะครับอันนี้ก็คือการเลือกผู้นำหรือว่าเลือกหุ้นที่แบบเราเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะเติบโตไปได้ในระยะยาวนะครับ ต่อมาข้อที่3นะครับก็คือการเลือก valuation นะครับผมคือหุ้นทุกตัวเนี่ยผมคิดว่ามันมี valuation ของมันนะครับผมหุ้นที่ดีมัน อาจจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนเราที่ดีถ้าเกิดเราซื้อมันในราคาที่แพงจนเกินไปนะครับผมอย่างหุ้น หลายๆตัวแล้วกันนะครับก็ถ้ามันขึ้นมาเยอะมากๆเนี่ยการที่เราไปซื้อตอนที่มันขึ้นมาเยอะมากๆเนี่ยแล้วเราหวังว่ามันจะขึ้นไปต่อเนี่ยเราอาจจะไม่ได้แบบนั้นถึงแม้ว่าหุ้นมันจะธุรกิจมันจะดีมันจะเป็นผู้นำแบบกินขาดแต่ว่า เราอาจจะขาดทุนกับมันได้นะเพราะฉะนั้นการ valuation เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วก็ถ้าถามว่าเราจะ valuation หุ้นยังไงก็คือการประเมินมูลค่าหุ้นยังไงผมคิดว่าเราก็ จริงๆมันแล้วแต่ความชอบนะผมแล้วแต่เลยว่าเราชอบอะไรอย่างผมเนี่ยผมก็ใช้ประมาณ3ตัวหนึ่งเลยก็คือ PE 2เลยก็คือใช้ตัวของ EV per sale 3เลยก็คือใช้ตัวของพวก DCF นะผมแล้วแต่เลยว่า หุ้นตัวนี้พอเราศึกษาไปเรื่อยเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราควรใช้อะไรแล้วกันอันนี้มันเป็นความรู้สึกเป็นเซนแล้วกันเนาะอันนี้ไม่มีถูกผิดนะครับถ้าอยากสนใจเนี่ยลองไปศึกษาเพิ่มเติมหรือไม่ก็หาหนังสืออ่านพวกนี้ครับมันก็จะมีบอกเลยว่าเอ้ยหุ้นแบบนี้ใช้ตัวนี้ดีไหมอะไรประมาณนี้ครับก็ลองดูแล้วกันนะครับส่วนสุดท้ายนะครับผมสิ่งที่จะทำให้ผลตอบแทนออกมาได้ดีแบบที่ผมได้ เป็นสิ่งสุดท้ายสิ่งที่เหมือนจะทำง่ายแต่ก็ทำยากก็คือการถือให้นานพอนะผมก็จะบอกหุ้นพวกนี้ผมก็ถือมาไม่ใช่ว่าถือ5วัน10วันหรือปีนึงก็น่าจะประมาณสัก2ปี3ปีนะครับกว่ามันจะ ขึ้นมาถึงตรงนี้ได้มันคือมันต้องใช้เวลานะครับผมเพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งที่ยากของการถือหุ้นละกันคือเวลาหุ้นมันลงเนี่ยเราอาจจะ ทนถือมันไม่ไหวคือเฮ้ยมันลงไปแล้วเราก็จะเผลอแบบคัดลอสแล้วมันก็เด้งขึ้นใส่หน้าเรานะครับก็อ่ะขายก็เจ็บใจไปนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่อยากจะให้ทุกคนคิดว่าหุ้นทุกตัวที่เราซื้อเนี่ยเราจะห้ามขายต้องซื้อแล้วก็ถือตลอดชีวิตห้ามขายเด็ดขาดมันผิดสำหรับผมผมคิดว่าไม่ใช่นะผมเพราะว่าการเลือกหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการเหมือนกับการเดินทางกันนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจแล้วกันว่าเราจะไปซ้ายหรือไปขวานะครับผมคือบางครั้งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราก็มีตัดสินใจผิดพลาดนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยคือเวลาผลประกอบการหุ้นมันแย่ หุ้นมันลงเนี่ยเราจะมั่นใจได้ยังไงใช่ไหมครับว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกแล้วถ้าเราซื้อณจุดที่ต่ำสุดเนี่ยเราจะได้กำไรมากขึ้นหรือจริงๆแล้วสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันผิดตั้งแต่ต้นเลยยิ่งเราซื้อมันก็จะยิ่งถัวแบบขาดทุนไปเรื่อยๆแบบไม่กลับมาแล้วอะไรครับผมเพราะฉะนั้น อันนี้ยากไม่มีใครตอบได้ผมมั่นใจว่าไม่มีใครตอบได้เพราะว่าทุกคนนะครับผมที่ผมดูไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาดไม่เคยมีใครที่แบบซื้อหุ้นแล้วแบบเอ้ยทุกตัวที่ซื้อต้องถือยาวหมดไม่มีนะครับแม้กระทั่งวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาก็เอ้ยมีซื้อตัวนั้นขายตัวนี้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าโลกมันเปลี่ยนไปถูกไหมสิ่งที่เคยคิดว่าดีมันอาจจะไม่ดีสิ่งที่เคยคิดว่ามันไม่ดีมันอาจจะดีก็ได้มาเพราะฉะนั้นมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้นคำว่าถือให้ยาวกับห้ามขายเนี่ยมันต่างกันนะผมถือให้ยาวในความหมายผมก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเรายังเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกต้องอ่ะแล้วก็ถือให้ยาวไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันผิด เราก็อาจจะต้องขายแล้วก็ไปหาตัวใหม่นะผมเพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ รีวิวนะครับสำหรับความคิดเห็นของผมว่า ซื้อหุ้นถือยังไงให้ได้กำไรเยอะแต่ว่าจริงๆผมคิดว่า ใช้คำว่าอะไรเดี๋ยว หุ้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ต้องใช้เวลานะครับคือมันไม่ได้แบบขึ้นเร็วลงเร็วเหมือนกับฝั่งของคริปโตเคอเรนซีหรือว่าหุ้นซิ่งหลายๆตัวเนี่ยมันก็แบบให้ผลตอบแทนที่แบบหลักพันเปอร์เซ็นต์ใน1ปีอะไรอย่างนี้ก็ผมคิดว่าถ้าเกิดใครสามารถแบบมีความสามารถที่จะหาได้ขนาดนั้นผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าหุ้นซิ่งหุ้นเล็กเนี่ยมันมีความแบบผันผวนสูงมากนะผมเพราะฉะนั้นเวลาเข้าเนี่ยอยากจะให้ลองประเมิน valuation ให้ดีๆแบบดีมากๆเพราะว่าประเมินพลาดนิดเดียวนี่คือมันเจ็บหนักนะผมคือหุ้นพวกนี้เนี่ยมันลงทีนี่50 60 70% เนี่ยสบายๆนะผมต่างจากหุ้นที่มันมีขนาดใหญ่เนี่ยมันอาจจะแบบลง30 50อะไรประมาณนี้มันก็แบบประมาณนี้นะมันแบบไม่ได้จะลงไปเยอะขนาดนั้นถ้าแบบธุรกิจมันไม่แย่จริงเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ประเมินความเสี่ยงก่อนแล้วกันนะว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็จัดสัดส่วนพอร์ตนะผมที่สำคัญเลยคือการจัดสัดส่วนพอร์ตแล้วกันอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นข้อที่5กันเพราะว่าอะไรสมมตินะถ้าเกิดเพื่อนๆหาหุ้นตัวนึง เพื่อนๆหาหุ้นตัวนึงแล้วได้กำไร 1,000% อ่ะแต่เพื่อนๆให้วาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสัดส่วนเป็น sizing ของมันอ่ะแค่ 1% ของพอร์ตอ่ะ ต่อให้เพื่อนๆได้หุ้นตัวนั้นกำไร 1,000% อ่ะมันก็ยังเป็นแค่แบบเข้าใจไหมครับจาก 1% มันก็อาจจะขึ้นมาเป็นแบบ 10% ของพอร์ตอ่ะคือมันยังไม่เปลี่ยนชีวิตเลยครับแต่ถ้าเกิดเราแบบเอ้ยเราให้ตัวนี้ 10% อ่ะแล้วมันได้ 1,000% เนี่ยโอ้ผมคิดว่าอันนี้พอร์ตเรามันจะโตเยอะมากๆเพราะฉะนั้นการเลือกหุ้นเนี่ยมัน ก็ต้องวาง sizing ให้ดีๆอย่างอันนี้ก็ยากอยู่ครับมันก็เป็นความเชื่อมั่นแล้วกันนะเราเชื่อมั่นมากแค่ไหนแล้วก็ใส่ไปนะครับเราเชื่อมั่นน้อยหน่อยแล้วก็ drop ลงมานะผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการแชร์ประสบการณ์ การลงทุนตลอดประมาณสัก 3-4 ปีนะครับขอบคุณมากครับ